ดวงชะตารายวัน วันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ต้องรักษาสมดุลระหว่างความต้องการ คือดาวศุกร์ ดาวประจำตัวกับความรู้สึก คือดาวจันทร์ อิทธิพลของวัน คุณอาจมีความอยากได้ อยากมี หรืออยากใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวสูง แต่ในขณะเดียวกันก็มีความกังวลเรื่องความมั่นคงของครอบครัว เป็นวันที่ดีสำหรับการทำงานศิลปะ ความสวยงาม หรือการผ่อนคลาย แต่ควรระมัดระวังการใช้จ่ายที่ตามใจตัวเองมากเกินไป การงาน การงานที่เกี่ยวกับความสวยงาม ศิลปะ บันเทิง หรืออาหารการกินจะโดดเด่นมาก ไอเดียสร้างสรรค์พรั่งพลู แต่การประสานงานอาจติดขัดเล็กน้อย หากเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง หรือผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัว การนำเสนอผลงานหรือสอบสัมภาษณ์ ต้องเน้นที่ความคุ้มค่า และประโยชน์ใช้สอย ควบคู่ไปกับความสวยงาม การเงิน รายจ่ายพุ่งกระฉูด โดยเฉพาะการใช้จ่ายเพื่อความงาม การสังสรรค์ หรือการซื้อของที่อยากได้มานาน ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเกินตัวอย่างมาก แม้จะมีรายรับเข้ามา แต่ก็อาจไม่สมดุลกับรายจ่าย การเจรจาเรื่องเงินต้องชัดเจนในเงื่อนไข โชคลาภยังไม่เด่น ความรัก คนโสด เสน่ห์แรงมีคนเข้ามาสนใจเยอะ แต่ส่วนใหญ่มักจะเข้ามาเพราะรูปลักษณ์ภายนอก หรือเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่าง ต้องดูกันไปนานๆ คนมีคนคุย ความสัมพันธ์ดูดี แต่ต้องระวังเรื่องการเปย์อีกฝ่ายมากเกินไป หรือความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย ยังมองไม่เห็นความจริงจัง คนมีคู่ ความสัมพันธ์โดยรวมดี แต่ต้องระวังปัญหาเรื่องการเงิน หรือความหึงหวงที่ไม่มีเหตุผล พยายามอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย จนกระทบเงินเก็บของครอบครัว สุขภาพ กาย ต้องระวังโรคที่เกี่ยวกับฮอร์โมน ระบบสืบพันธุ์สำหรับสตรี หรือโรคที่เกี่ยวกับความงาม เช่น อาการแพ้เครื่องสำอาง และอาการปวดเมื่อยจากการนั่งทำงานนานๆ ใจ จิตใจมีความสุขกับได้เสพสิ่งสวยงาม แต่ก็อาจหวั่นไหวง่าย หากถูกขัดใจหรือไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ อารมณ์อาจไม่นิ่ง อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญคือ กิเลส และความฟุ่มเฟือยของตัวคุณเอง การใช้จ่ายโดยไม่ยั้งคิดจะนำปัญหามาให้ในภายหลัง และระวังการตัดสินใจเรื่องความรักที่ผิดพลาด เพราะความหลง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงานใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เต็มที่ แต่ต้องควบคุมงบประมาณหรือบัตเจตให้อยู่ในกรอบที่กำหนดไว้ การเงิน หักห้ามใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ทำบัญชีรายรับรายจ่ายทันที หากอยากได้อะไร ให้รอไปก่อน 3 วัน ถ้ายังอยากได้ ค่อยพิจารณาอีกที ความรัก คนโสด มองคนที่จิตใจและความมั่นคง มากกว่าหน้าตาหรือฐานะเพียงอย่างเดียว คนมีคนคุย สร้างความสุขร่วมกัน โดยไม่จำเป็นต้องใช้เงิน เช่น การทำกิจกรรมที่บ้าน